เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเอาชีวิตรอดในเกาะร้างที่มีที่เต็มไปด้วย ซอมบี้นะทุกคน มาจะเป็นยังไงเราไปดูกัน ในเกมกันเลยทุกคน ไป เอาละทุกคนผมก็ได้เข้าสู่เกมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอ้ผมก็ได้มาเจอ บ้าน ร้างหลังเก่าหลังหนึ่งนะทุกคน เอ่อ ส่วนผสม มันต้องใช้อะไรบ้าง อ๋อ ใช้เนื้อ ผมผมมีเนื้ออยู่ทุกคน เดี๋ยวผมขอเก็บของ แป๊บหนึ่ง อ๋อ เก็บ อ่า ทุกคนนะ อยากรู้ว่าผมไปเอาเกมนี้มาจากไหนนะทุกคน ทุกคนสามารถ โหลดได้ที่ Play Store App Store ได้ ทุกแอปเลยนะทุกคน อืม อ่า เกมนี้ก็จะเป็นแนวเอาชีวิตรอด ที่แบบ มัน เก่ามากแล้วล่ะทุกคน แต่ผมก็ชอบอะ มัน มันไอ้นี่น่าสนใจดีนะทุกคน แล้วแบบมันน่าเล่นด้วยอะ มันแบบว่าเหมือนเกมพวกเอาชีวิตรอดทั่วไป แต่ มันเป็นแนวแบบนี้ไงทุกคน แบบภาพสวย อะไรสวยเงี้ย อืม ผมก็เลยอยากลองเอามารีวิวเล่นบ้างอะ อืม ก็เห็นส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะไม่ค่อยรีวิวเกมเก่าๆหรอกทุกคน เดี๋ยวนี้เขาก็จะเล่น เกมแบบพวก แนวยิงปืนนะ เช่น Free Fire อาร์ วี เงี้ย ส่วนตัวผมผมก็เล่นนะ แต่ผมไม่ได้เล่น Free Fire นะทุกคน ผม ผมเล่น อาร์ โอ วี อ่า แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะไอ้นี่มาสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอออกไปล่าเนื้อก่อนนะทุกคน ไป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  ไป อันนี้คือแบบเป็นแนวที่เราต้องหาของสร้างเองนะ เราแบบ อืม จะพูดยังไงอะ แปลงปลูกปัก แปลงปลูกปักนะ แปลงเพาะปลูก เออ ประดิษฐ์ไป เออ ผมจะวางตรงไหนดีล่ะ แปลงเพาะปลูก สร้าง เออ เนี่ย เราจะสร้างหน้าบ้านเลยแหละ นี่ เท่ เท่มาก เท่มากทุกคน ผมเอามาเล่นอะไรลงได้อะ อุ้ย ไอ้เมล็ดนี้ผมทิ้งไปแล้ว โอ้ ผมไม่น่าทิ้งไปเลย ผมได้เข้ามาเล่น ไปบ้างแล้วนะทุกคน เออเนี่ยผมได้เนื้อละ ดูดู ได้หนังด้วย อืม มันก็จะมีแบบให้เราเป็นมีหลายด่านนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นด่าน ซาก เครื่องบิน อ่า ผมจะพาทุกคนไปเล่นกัน เดี๋ยวผมขอ ทำการแบบ เพิ่มเลเวลไปก่อนนะทุกคน เพราะตรงนั้นมีซอมบี้เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตะลุย ซอมบี้กัน ดูซิมันจะเป็นยังไง หลายคนก็เคยอาจจะเล่นนะ รุ่นรุ่นเก่าๆ รุ่นเนี้ย ก็อาจจะเล่นกันมาบ้างแล้ว ส่วนตัวผมผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะทุกคน ผมเคยเล่นแล้วล่ะ แต่มันก็นานมาแล้ว ผมก็เลยอยากจะโหลดมา แคสอะไรเงี้ย มารีวิว เอ้ยทุกคนอันนี้เราสามารถเอาไปนี่ได้นะ ฆ่าซอมบี้ อีโต้ อีโต้สับหมูอ่ะ อืม อ่า เนาะ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นกันในด่าน ซากเครื่องบินตกเลยไป ไปดูกัน เราผมจะตัดไปตอนที่ เราไปอยู่กันใน ไอ้ซากเครื่องบินเลยนะคุณด่านซากเครื่องบินไป เอาละทุกคนผมได้เข้ามาในด่านนี่ละด่านเครื่องบินมันไปโอ้เปิดมาผมก็เจอซอมบี้เลยนะด่านเครื่องบินผมไปไม่ได้นะทุกคน มันแบบมันดีเลย์เวลาครับทุกคน ผมต้องมันถึงจะเข้าได้ก็น่าจะหกสิบ นาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงอะทุกคน เฮ้ยผมขอเก็บถังแก๊สไปก่อนละกัน โอ้วาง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 ไม่ไหว มา ซอมบี้ซอมบี้อ่ะซอมบี้อ่ะซอมบี้อ่ะ ไม่เท่าไหร่ทุกคน ผมขอมาแบบฟาร์มของ เรามาคุยถังขยะทำไมเนี่ย ไม่เอา คุยถังขยะ โอ้โห สุขสบายกันไหมล่ะครับท่าน อืม เอ้ยทุกคนเอ้ยเดี๋ยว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  ไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันซอมบี้เลยเนี่ย บูเลยบูเลยละกัน ก็มาดิก็มาดิ มีอะไรมีแค่เชือก เอาอีกตัวปะล่ะเอาอีกตัวเอาอีกตัวปะล่ะ มีอะไรเนี่ยมีแต่เชือกแน่นอนเลย ผมว่าละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหิวทุกคน เต็ม กระบอกสูบแก๊สมันเป็นยังไงวะ อืม เฮ้ยทุกคนผมได้น้ำเพิ่ม ไปทุกคนเราจะไปสำรวจรอบๆ ว่ารอบๆนี้มีอะไรบ้าง ไอ้นี่ไง เอาเวลาเจออีโต้ เจออีโต้สับหมูไปดิ สับหมู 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 ไม่เท่าไหร่ ขอเก็บลูกเบอร์รี่ไปก่อนทุกคนเพื่อหิว เจอซอมบี้ตัวละ เดี๋ยว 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 จะเอาเวลา เอาปลากัดเร็วอ่ะ ตามมา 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 โอ้ย สองลุมหนึ่ง สองลุมหนึ่ง มาดิ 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 โอ้โห ผมโคตรชอบเลยแบบเนี้ย ฟันแรก เลือดต่อเลือด เดี๋ยวผมหากระบอกสูบ กระบอกสูบก่อนนะ โอ้โห เจอแต่เหล็ก นี่คืออะไร มันอ่านไม่ได้อะ อ๋อ ชิ้นส่วนยาง คงไม่มีอะไรแล้วล่ะทุกคนผมว่า วางของ ผมว่าไม่มีอะไรละ อ่า งั้นเป็นว่า ก็จบกันไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมติดตาม อี พี หน้าว่าผมจะมาเล่นเกมอะไรให้ท่านผู้ชมดู อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ช่วงนี้โควิด โอ้โห เศรษฐกิจก็ไม่ดีเลยทุกคน อ่ะ บ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันครับ